ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากัน สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว การสมาทานพระกรรมฐาน ใช้อารมณ์แน่นอนหรือเปล่า อันนี้จะต้องคำนึงไว้เสมอ คำว่าอิมาหังภควาตะภาวังตุมหากังปริจชามิ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำนี้หากว่าท่านนั้นหลายเผลอ ไปสร้างความชั่ว เพื่อละเมิดพระธรรมวินัยส่วนใดส่วนหนึ่งเข้า ก็แสดงว่าท่านนั้นหลายปฏิญาณเปล่าไม่ได้มีความหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุสมณเณร อุปสมบทบรรพชาเข้ามาแล้วก็ไม่มีความหมายอะไร กลายเป็นคนหลอกลวงโลก ทำลายความสุขของชาวบ้าน ที่ก็เรียกตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าล้างผลาญทรัพย์สินของชาวบ้านโดยใช่เหตุ ฉะนั้นในฐานะที่ท่านบวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ จึงเอาน้ำใสๆมาใส่ขัน มันน้ำนิ่งแล้วก็มองดูหน้าไว้เสมอ เมื่อเวลานี้หัวเราโล้น คิ้วไม่มี หนวดไม่มีมองดูกายคลองผ้าเหลือง มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราเป็นปูชนียบุคคล เป็นบุคคลที่ชาวบ้านเขาเคารพบูชาต้องทำตนให้เสมอนั้น อย่าทำตนให้เลยไปพระธรรมวินัยบทใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักของเรา ฟังกันเป็นปกติ ย้ายคลาดจากจริยาวัตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าสิ่งนี้ไม่ควรเราไม่ทำ สิ่งนี้ควรเราทำ คันธธุระวิปัสสนาธุระทำเสียให้ครบ ที่การพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเร่งรัดให้คนนั้นทำงานคนนี้ทำงาน แต่ว่างานของเรามีอะไรบ้าง เราควรจะรู้ตั้งใจช่วยกันทำเป็นการบริหารตัวตนไปในตัวเสร็จ สำหรับวันนี้ก็จะนำมาปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า หลังจากที่ท่าน ได้ ลาจากพุทธภูมิแล้ว ตอนนี้ท่านอย่าลืมนะ ว่าท่านผู้เฒ่านี่ฝึกมาหมด ทั้งกรรมฐาน40มหาสติปัฏฐานสูตร แล้วก็ยังมีคิริมานนทสูตรมีสูตรต่างๆอีกมากที่เรื่องในการปฏิบัติในปฏิปทา รวมความว่าท่านเป็นคนตะกละละมั้ง ตะกละในการศึกษาตะกละในการประพฤติปฏิบัติ แต่ถ้าว่ากำลังใจในส่วนนั้นยังมีความปรารถนาพระพุทธภูมิอยู่ จิตก็มีความมุ่งหวังอย่างเดียวคือทรงฌานสมาบัติ ในพระกรรมฐาน40ในมหาสติปัฏฐานสูตรในคิริมานนทสูตร และปปโตพมาสูตรทุกอย่างที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ ในเนื้อในธรรมจักรก็ดีนาทิก็ดีนานัตก็ดีธรรมนิยามก็ดี รวมแล้วสรุปเอามาใช้หมดทุกอย่าง เพื่อเป็นการรักษากำลังใจ เนี่ยสิ่งที่ท่านไม่ลืมก็คือความตาย และจิตใจพร้อมด้วยเมตตาปราณี แต่ว่าอย่าลืม ผู้ปฏิบัติในสมณธรรมขององค์สมเด็จพระจินสีเขาจะสนใจแต่เพียงคนดีเท่านั้น เรื่องคนเลวน่าอย่าไปอ้างนะ แต่เคยมีบุญมีคุณเคยให้ข้าวให้น้ำตอนนั้นเป็นด้านของความดี ถ้าตอนเลวเขาไม่คบแล้วก็จะไปว่าเขา ด้วยว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานัญญเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมัง การไม่คบคนเลวหนึ่ง การคบแต่คนดีหนึ่ง การบูชาบุคคลที่มีคุณควรบูชาจัดว่าเป็นอุดมมงคล นี่เป็นคติของท่านแล้วท่านก็ลองทุกอย่าง ว่าคนที่เขาว่าเลวลองคบดูที่จะดีไหมเอาดีไม่ได้แน่ พระเจ้าคนเลวมันมาคบมันสร้างสรรค์ความเลวเข้ามาไม่มากไม่มากมันจะไม่ยอมคลายความเลว เมื่อพิสูจน์แล้วแต่พบคบคนดีมีความสุข บูชาความดีของบุคคลผู้มีคุณมีความสุข ฉะนั้นจึงได้ตัดสินใจว่าอาหารของคนเลวเราไม่พึงปรารถนา เราต้องการแต่อาหารของคนดีถ้าในถิ่นใดที่ไม่สามารถจะมีคนดีเลยเราจะอดตาย ยอมอดตายดีกว่าที่จะกินข้าวของคนเลว เพราะเกรงว่าเชื้อความเลวมันจะติดเชื้อมันติดมาจากไหนอาศัยข้าวเป็นสื่ออาหารเป็นสื่อ เขาก็จะถือว่าเขาเลี้ยงดูปูเสือให้ความสุข นี่คนเลวที่ต้องการจากเรานั่นก็คือความเลวให้เราทำลายพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คตินี้ของบรรดาท่านนั้นหลายลองใคร่ครวญดู ว่าท่านผู้เฒ่าที่ท่านคิดอย่างนั้นมันถูกหรือมันผิด จะสังเกตดูได้ว่าท่านจะไม่ค่อยจะสุงสิงกับคนที่มีจริยาเลว หรือว่าบุคคลที่เข้าไปรบกวนในการเจริญสมณธรรมท่านจะกระโชกกระชากให้โกรธไว้เสมอ เพราะคนเลวโกรธเส้นได้ดีไม่มารบกวนทำลายความดีที่จะพึงสร้าง นี่เป็นปฏิปทาหนึ่ง แล้วนอกจากกรรมฐานทุกอย่างสูตรทุกอย่างที่ทรงแล้ว จะลืมว่ากรรมฐาน40อย่างเดียวก็เหลือแหล่แต่ท่านผู้นี้ไม่ยอมคำว่าเหลือคำว่าพอไม่มี อะไรที่องค์สมเด็จพระจอมไตรว่าดีลองหมด ลองให้หมดไหนๆตั้งใจเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วมันไม่ต้องลงทุนลงรอนอะไร นี่เป็นกำลังใจของท่านผู้ปฏิบัติ แล้ว2ในวิชา3 5ในปัญญา6ซ้อมหมดไม่เหลือ มีอะไรบ้างไม่ยอมให้เหลือการปฏิบัติเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มีกำลังใจอย่างเดียวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในพระพุทธศาสนา คำว่าไม่สามารถจะไม่มีสำหรับเรา ถ้าสิ่งใดที่คนอื่นทำได้เราทำไม่ได้ยอมตายดีกว่าร่างกายไม่มีความหมาย ในเมื่อเรามันเลวแล้วก็ไม่ควรจะทรงอยู่บนแผ่นดินให้มันหนักแผ่นดินเปลืองอาหารของชาวบ้าน เรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านนี่กำลังใจของท่าน ที่บอกไว้อย่างนี้ก็เพราะว่าปฏิปทาตอนหลังท่านจะสงสัย ตอนนี้เข้าจุดเครียด จุดเครียดเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้แหละเป็นตอนที่ เราจะเห็นได้ว่าเป็นจริยาที่การปฏิบัติมันมีความหนักมาก คือว่าจะต้องถูกเร่งรัดก็อาศัยที่ตน ลาจากพุทธภูมิ หลังจากนั้นแล้ว คืนที่สองจากองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงยอมรับการลาจากพุทธภูมิ พระองค์ก็ทรงมีพระบัญชา ว่าเธอ ต่อไปหลังจากนั้น4 ทุ่ม จงเลิกรับแขก เข้าห้องบูชาพระฉันจะมาสอน ตามเวลาสั่งคำสั่งต้องเป็นคำสั่ง ตามปกติท่านกับสองวาระก็ต้องเลิกคบกันทันที ถือว่าคนเลวประเภทนี้ไม่ควรจะคบเอาไว้ ดังนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสั่ง ก็ปฏิบัติตามเพราะของหายาก ถ้าใครเขาร้องถามมาได้เขาคงจะถามเข้ามาว่าพบพระพุทธเจ้าได้ยังไง นี่คุยกันตามปฏิปทาของท่านเราไม่กลัวใคร ไม่กลัวใครเขาว่าบันทึกมาว่ายังไงก็ว่าไปตามบันทึก ที่ว่าไม่กลัวไม่ใช่ว่าไม่ได้อ้างตัวเป็นท่านผู้นั้น ว่าตามบันทึกของวันนั้นแล้วก็จงอย่าลืมว่าวิชาสามอภิญญาหก และสมาบัติแปดท่านคล่องทุกอย่าง การจะพบกับใครก็เป็นของไม่ยาก จะพบกับเทวดาจะพบกับพรหมจะพบกับพระอรหันต์ ที่นิพพานไปแล้วจะพบกับพระพุทธเจ้าก็พบได้ ถ้าไม่แน่ใจก็เชิญทำให้ได้ พิสูจน์กันตามนี้มาเจริญธรรมวิชาสามให้เกิด แล้วธรรมอภิญญาให้เกิดดูที่ว่าจะพบได้หรือไม่ได้ ถ้ายังทำไม่ได้แล้วก็อย่าเพิ่งไปนั่งสงสัยอย่าไปนั่งวิจารณ์ ให้สันดานเลวมันจะเผาผลาญจิต กันว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัสไว้นั้นอย่างนั้นเขาก็เข้าห้องตามเวลาคือก่อนเวลานิดหน่อย เหลือเวลา15 นาทีเข้าห้องบอกแขกเลิกปิดประกาศว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะเลิกรับแขกตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มครึ่ง ใครจะไปหรือไม่ไปก็ช่างเข้าห้องปิดประตูลงกลอนนอนสบาย เข้าไปก็บูชาพระรัตนตรัยทำวัดตั้งกำลังใจไว้ในจุดของสมาธิ ถึงเวลา 4 ทุ่มตรง ก็ปรากฏว่ามีฉับพลันรังสีรัศมีหกประการพวยพุ่งมาสู่ห้อง แสงสว่างเหมือนกับพระอาทิตย์สักพันดวง หลังจากนั้นก็มีปรากฏเป็นพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้พระองค์ทรงมีพระบัญชาว่าเธอจงเอนกายลงไป นอน ในลักษณะสีหไสยาสน์ ทรงจิตเป็นสมาธิ ท่านว่ายังไงก็ว่าตามกันก็ทำตามนั้นท่านว่าอย่างนั้น ต่อไปเข้าอภิญญาผลสมาบัติ คำว่าอภิญญาผลสมาบัติ บางทีท่านนั้นหลายจะไม่เข้าใจ คือว่าสมาบัติที่พึงได้ถ้ามีอภิญญาผสม ก็ใช้กำลังของอภิญญาเข้าร่วมด้วย พูดอย่างนี้เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามใจไม่อธิบาย ใครอยากจะรู้อาการเป็นอย่างไรก็เชิญทำอภิญญาให้ได้เราจะรู้ เรื่องจะมานั่งสอนก็ตอนนี้ไม่มีทาง เมื่อเข้าอภิญญาสภาพละสมาบัติเต็มอัตราแล้ว ถอยลงมาถึงอุปจารสมาธิ ทรงสั่งให้ข้าทำจิตเข้าถึงสมาบัติ8เข้าสมาบัติ8จิตทรงตัวดีแล้วถอยลงมาถึงอุปจารสมาธิ นี่เป็นจริยาของท่านผู้ทรงอภิญญา ถ้าว่าเป็นจริยาของเรา ก็รักษาลมให้ใจเข้าออก ใช้กรรมฐานที่เรามีความคล่อง รักษาอารมณ์ให้สบายจิตเป็นสุขที่สุดเท่าจะพึงได้ในวันนั้น หลังจากนั้นก็พิจารณาวิปัสสนาญาณ พอเข้าอภิญญาพระสมาบัติตั้งการตั้งจิตตรงอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงถอยหลังลงมาถึงอุปจารสมาธิ เข้าจิตตั้งแต่ฌาน1 2 3 4 5 6 7 8หยุดอยู่ที่ฌาน8เวลาประมาณ1 ชั่วโมงถอยหลังมาสู่อุปจารสมาธิ ตอนนี้มีกำลังตั้งมั่น จิตทรงตัวมันก็เสาหินที่ปักไว้ มีอารมณ์เบาใจโปร่งมีความสุข ตอนนี้เอง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้มีพระพุทธฎีกา ตรัสว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เธอจงคิดตามฉันพูด นี่ฟังให้ดีนะ แทนที่ท่านจะสอนให้คิดเองทำไมอย่างนั้น จงคิดตามคำฉันพูด แล้วก็ทรงตรัสช้าๆเบาๆ ว่าสัมภเกสี การลาพุทธภูมิของเธอคราวนี้ก็มีจุดประสงค์จะตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร คนที่จะตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้นั้นต้องมีจิตใจเข้าถึงอริยสัจ ถ้ามีอารมณ์ไม่มั่นคงในอริยสัจไม่มีทางที่จะบรรลุได้ อริยสัจมีสี่คือหนึ่งทุกข์ สองสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ สามนิโรธะความดับทุกข์ จะทุกข์ดับ สี่มรรค ได้ก็ได้กับปฏิปทาถึงความดับทุกข์ อริยสัจทั้งสี่กิจที่จะพึงทำมีสองคือทุกข์กับสมุทัย เพราะคำว่ามรรค ก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาเราทรงอยู่แล้ว สิ่งที่จะต้องหาใหม่นั่นก็คือหาทุกข์ให้พบ แล้วก็ทำลายต้นเหตุของความทุกข์ให้ได้ ท่านตรัสแล้วก็ถามด้วยว่าอะไรคำว่าทุกข์หมายความว่าอย่างไง ท่านผู้เฒ่ากล่าวว่าไว้ในบันทึกบอกว่า ทุกข์หมายว่าสิ่งที่เราจำจะต้องทนเพราะมันมีการฝืนอารมณ์ อาการใดก็ตามจะเป็นเสียงก็ตามจริยาก็ตามการสัมผัสก็ตามถ้ามันฝืนอารมณ์สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ท่านบอกว่าใช่แล้ว การคิดอย่างนี้ถูกตรงตามเป้าหมายที่พระอรหันต์เขาคิดกัน ตามบันทึกของท่านรู้สึกว่าท่านบอกว่าแม้ตัวมันอยากจะลอย เพราะว่าคำชมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากันได้ยาก แต่ได้ว่าการชมของท่านจะชมใครบ้างไม่สำคัญท่านบอกว่าพอได้รับคำชมเท่านั้น มันเกือบจะเป็นอรหันต์เวลานั้นใจมันชุ่มชื่น แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าสัมภเกสี จำให้ดี ว่าอะไรมันเป็นทุกข์ เธอจะเพิ่งหาทุกข์อื่นที่มันมีความสำคัญน้อยหรือสำคัญมากก็ตาม ที่มันอยู่ห่างตัวอันดับแรกจงมองทุกข์ของคำข้าวเสียก่อน ข้าวหนึ่งคำที่เจ้าบริโภคเข้าไป ข้าวมันมาจากความสุขหรือความทุกข์ ท่านผู้เฒ่าบันทึกไว้บอกก็ได้กราบทูลว่ามาจากความทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ท่านทรงแย้มพระโอษฐ์ เธอรู้แต่ว่ายังรู้ไม่ละเอียด เธอจะรู้แต่เพียงว่าอาหารที่เธอบริโภคเข้าไปนั้น ก่อนที่เธอจะได้มาต้องเดินบิณฑบาต และชาวบ้านเขาจะเอาข้าวมาใส่บาตรได้เขาต้องหุงหาอาหารเขาต้องหุงหาทำให้สุกเสียก่อน ปกติเธอมีอารมณ์รู้เพียงเท่านี้ การรู้เพียงเท่านี้มันยังมีเปอร์เซ็นต์ดีน้อยเกินไปที่จะเป็นอรหันต์ คนที่เขาจะเป็นอรหันต์ได้เขาไม่คิดแค่นั้นอารมณ์อย่างนั้นมันยังสั้นเกินไปมันยังหยาบเกินไป ถ้าจะพึงได้ก็เพียงพระอริยะขั้นต้น คือพระโสดาบันขั้นสตคตุง แต่ถึงจะได้ก็ได้ช้าเต็มทีเพราะอารมณ์อย่างนี้ยังหยาบมาก ตอนนี้เมื่อกี้นี่มันจะลอยท่านว่าอย่างนั้น ตอนที่ชมจันลอยพอโดนตะลมพุกตีหัวเข้าตอนนี้ทรุดลงมาทันที และพระองค์ก็ทรงทราบทรงแย้มพระโอษฐ์ทำให้ชื่นใจ ว่าไม่เป็นไรสมเกสี พ่อมาคราวนี้หวังจะสงเคราะห์เธอให้เข้าถึงจุดตามที่เธอประสงค์ เธอไม่ต้องหวั่นไหวในถ้อยคำของพ่อ พ่อพูดให้เธอมีความเข้าใจเท่านั้น ไม่ได้ประณามว่าเธอเลว จงฟังต่อไป คำข้าวคำเดียวมันทุกข์หนักเหลือเกิน มันทุกข์มากยากที่จะเปลื้องให้พ้นได้ จงคิดตามนี้ ว่าข้าวก่อนจะสุกเขาทำอะไรบ้าง <coughs> ข้าวก่อนจะสุกชาวบ้านเขาต้องหุงข้าวให้สุก อาการหุงข้าวให้สุกเขาทำอะไรบ้าง หนึ่งต้องข้าวสารมาใส่หม้อ สองต้องหาน้ำมาใส่ในข้าวสาร สามต้องหาหม้อมาเป็นเครื่องรองรับ สี่ต้องมีเตา ห้าต้องมีเชื้อเพลิง แล้วก็ต้องนั่งคุมดูว่าข้าวจะสุกขนาดไหน ใจอ่อนหรือแข็งขนาดไหน อาการที่ต้องทำอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ พระองค์ทรงตรัสถาม ท่านผู้เฒ่าบันทึกไว้ว่าเป็นความทุกข์พระเจ้าค่ะ ท่านตรัสถามว่าทุกข์เพราะอะไร ท่านผู้เฒ่ากราบทูลท่านว่าทุกข์เพราะว่าต้องใช้กำลังกายเหนื่อย แทนที่จะมีเวลาพักผ่อนนอนให้สบายก็ต้องไปทำกิจการนั้นๆเพื่อเลี้ยงร่างกายซึ่งมีสภาพไม่เที่ยง พระองค์ก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ว่าเข้าใจถูกแล้ว เมื่อการเข้าใจอย่างนี้อารมณ์มันต้องทรงตัว ไม่ใช่ว่าจะมีความรู้สึกอยู่ในขณะใดขณะหนึ่งของหนึ่งวัน ต้องมีความรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงหรือเวลาที่กำลังตื่นอยู่ เวลาที่จะหลับก็ต้องหลับไปด้วยอารมณ์อย่างนี้ ให้รู้จักว่าไม่ได้ข้าวคำเดียวในปากมันเริ่มทุกข์ เรากินเข้าไปแล้วมันก็ทุกข์ นี่ก่อนที่จะได้กินนะชาวบ้านเขานำมาด้วยความทุกข์ เราจะไปหาข้าวมันได้มากินได้เราก็จำเป็นที่ต้องเดินไปหาเขา การเดินไปฝนตกแดดร้อนเหน็ดเหนื่อย ยุงกินลิงกัดดีไม่ดีก็ถูกสัตว์หลัดสัตว์เลื้อยคลานกัดให้ถึงแก่ชีวิต เป็นอันว่ากิจคือการบำรุงบำเรอร่างกายที่มันเป็นอนิจจัง มันไม่มีความเที่ยงไม่มีการทรงตัว เมื่อแล้วก็มันก็เป็นทุกขังถ้าเราจิตเข้าไปเกาะ มันมีร่างกายเป็นโรคนิทางมันเป็นรังของโรค โรคภัยไข้เจ็บมีเบียดเบียนเป็นปกติธรรมดา มันสร้างความทรมานให้แก่จิตในที่สุดมันก็เป็นอนัตตาต้องสลายไป แต่ในเมื่อมันยังไม่พังเราก็จำจะต้องเลี้ยงมัน ที่เราลำบากยากเข็ญก็เพราะร่างกายที่มีสภาพไม่ทรงตัวร่างกายที่มีสภาพสับปรับ ถ้าเป็นคนก็คบไม่ได้เพราะเลี้ยงไม่เชื่อง เห็นได้อย่างว่าร่างกายมันนำมาซึ่งความทุกข์ ร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์เธอเห็นแล้วได้อย่าง ว่าท่านบอกแล้วนี่ให้คิดตามท่านพูด ท่านไม่ตั้งหน้าตั้งตาจำด้วยสัญญา ให้ใช้ปัญญาคิดตามที่ท่านพูด ท่านผู้เฒ่าตามบันทึกบอกเห็นแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ก็ทรงมีพระบัญชาว่าอย่าเห็นแต่เวลานี้เวลาเดียวนะ ฉันสอนอะไรก็ตามเธอต้องจำต้องคิดต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้จิตทรงตัวตลอด24 ชั่วโมง นี่ฟังอย่างนี้แล้วอึดอัดใจมากไหม พวกเราที่ฟังนี่ไหวไหม คิดไปบ้างหรือเปล่า หรือว่าคิดแต่เพียงอยากดีอยากเด่นอยากจะดูโทรทัศน์อยากจะฟังวิทยุ อยากแต่งตัวให้มันโก้อยากจะมีความร่ำรวย แสวงหาทรัพย์สินโดยไม่ชอบธรรม หรือว่าอยากจะสึกไปแต่งงานมีลูกมีเมียกับเขามันจะได้มีความสุข เอาไงกันแน่ เป็นอันว่าคำข้าวคำเดียววันนี้มันก็ไม่จบ มันจะจบได้ยังไงพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ดีกว่า มองดูเวลาเหลือนาทีเดียว เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะ เอาละเอาทุกเบื้องต้นในความจริงคำว่าทุกนี่ท่านสอนยันตีสองทุกคืน ใช้เวลาการสอนอยู่1 เดือน ย้อนไปย้อนมาเรื่องทุกข์แต่ว่าการบันทึกของท่านท่านบอกเรื่องของ1 เดือนเนี่ย จะมาพูดกันให้เต็มทุกคำนะมันเป็นไปไม่ได้ เหลือวิสัยที่จะบันทึกตั้งบันทึกย่อเขาไว้เอาละบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลาย มองดูเวลามันก็หมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอฝากทุกข์ไว้แก่ท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายพยายามตั้งใจทรงทุกข์ไว้ในจิต ว่ากิจที่เรามีชีวิตอยู่ทุกลมหายใจเขาออกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ มันไม่ใช่ความสุขท่านจะรักทุกข์หรือรักสุขก็เป็นกิจของท่านต่อจากนี้ไปขอทุกท่าน ตั้งกายให้ตรงทรงจิตให้มั่น จะยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้นั่งก็ได้ตามอัธยาศัย นำเอาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรในด้านสมาธิหรือวิปัสสนา มาพิจารณาจนกว่าท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาของท่านสวัสดี